ฮัลโหลสวัสดี อยู่ผม DJFahRenheit และนี่คือรายการ SecondzCastGaming Hello สวัสดีอยู่ผม DJFahRenheit และนี่คือรายการ SecondzCastGaming ครับโหอยู่เกมเดิม โอ้ยแหลกแหลกเลยเกมเดิมที อยู่กับเกม Minecraft นะครับผมไม่เล่นกันมานานคิดถึง เห็นว่ามีเวอร์ชันใหม่มาครับไม่ไปลองเล่นเลยครับ 1.8 มันก็ไม่ใหม่นะ <coughs> วันนี้เราเล่นแบบ เก่าๆเลยครับ 1.7 อยู่กับเซิร์ฟเวอร์เดิมนะครับ Shotbow Network นะครับ วันนี้เรามาเล่น MineZ ครับ MineZ Return นะครับเฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหเขียวมาเลย โอ้ นี่นะครับ PVE เอ้ยนี่ Play MineZ โหเยอะมัน 23พอเดี๋ยวแรก นี่ <coughs> ผมไม่ได้ spawn เกิดไปนานแล้วครับนะ ของก็ เดี๋ยวชาวบ้านเขา ขี้โกง เดี๋ยวเรียงก่อน นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค part นี้เราจะนั่งฟาร์มในเมืองนี้ครับเมืองอะไรเนี่ยไปดูกัน โอ้โหพระอาทิตย์มันขึ้นสวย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  <coughs> ไอ เส้นนี้ไม่ต้องตกใจครับผมมีปัญหาเรื่อง mod นิดหน่อย ลืมแก้อะไรเนี่ยโรมิโอโอ้ยเมืองที่คุ้นเคย มันเงียบอย่างเงี้ยครับเนี่ย โอ้โหคนก็เยอะอยู่ ยังไงครับยังไงครับ มีอะไรแคมป์ไหมครับเนี่ย ไม่มี <laughs> นอกจากไม่มีคนแล้ว <laughs> ไม่มีของเลยนะครับ นี่บ้านนี้ มันไม่อย่างเงี้ย โธ่มีอะไรเลย จะขึ้นชั้นสองครับ ไม่มีอยู่ดี โอ้ แสดงว่าไม่มีแล้วก็มีคนนะครับเนี่ย <laughs> เป็นไหนกันหมดวะ ซอมบี้มาดูซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ มันไม่ได้พระอาทิตย์ขึ้นนี่หว่าพระอาทิตย์ตกนี่หว่า รอสมืดเลยฮะเอ้ย โหยสมจริงอย่างภาพขาวดำ มืดไปนะเนี่ย โอ้ย ของไปไหนหมดนะครับ <laughs> ไม่มีสักงานเลย โอ้เจอแล้ว เดินต้องหลายบ้านเจอ นี่ทิ้งไปใช้นี้แทน เฮ้ยเจ้า ที่ทิ้งไปว่าตอนแรกมันของซื้อครับของซื้อโยนให้คนอื่นไม่ได้นะของเก็บประโยชน์ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ต้องระวังซอมบี้เลยครับ ซอมบี้เยอะฟุดๆ ไม่มี ไม่มี โธ่ ถามก่อน มีใครอยู่ใกล้ไหม มีไหม เงียบเลยครับไม่มีครับ จบแล้ว The end เจอพร้อมซอมบี้ ซอมบี้ Where is zombie โอ้ อะไรครับเนี่ย ไหนวะ เสียงมันใกล้อย่างงี้วะ แม่งโคตรเฮดดีเลยสัส เอ้ยมาแล้วโอ้ยโยโยโย อ๋อโอ้โหโดนตบ โดนตบโดนโอ้ยครึ่งหลอด อีกตัวเอ้ย โอ้โหเยอะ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 โอ้ย โอ้ยเสียงก็ไม่ค่อยจะดีเนี่ยต้องมาโวยวาย <coughs> ตรงนี้ไปยังวะ <coughs> No ที่เราเห็นซอมบี้นั้นหนึ่งตัวครับเราจะไปทำการฆ่ามัน โอ้โหโหย ไม่ใช่ตัวเดียวแม่งสองตัวสองตัว สองตัว ขี่ม้าแบบรัวๆ หมดยัง รู้สึกสู้มันนี่เสียเลือดมากเลยครับเนี่ย เฮ้ยโหมีคนโดนฆ่า <laughs> มีคนโดนฆ่า ต้องใช้โอ้โห damage หนัก damage หนัก อ๋อโอ้โห ใช้ได้ได้ แต่ว่าคุ้มอยู่ ยำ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 กูเจอคนโดของไอ้สัตว์ มึงนี่เอง ฟิวชั่น เอาหมดละของเต็ม ได้เวลาละยังไม่อยากโชว์ ของใหญ่อยู่ แมวอย่า <laughs> มีอะไรบ้างครับมี สองอัน <coughs> <coughs> เราเริ่มทิ้งของไม่ค่อยจำเป็นมาแล้วครับตอนนี้ เคลียร์นี่เลยกระโปรง โอเค ตอนนี้ ยาได้ โอ้โห3 ขวดเฮ้ยใครตายวะ โหฟาก ไม่ได้ครับต้องมาช่วยเพื่อน ไหนไหน ยาวไหนวะ รูปเพียว กล่อง โธ่ นั่นแหละครับแกหิวได้ วอชเลนไป เอา คาเองแล้วชิบหาย จะรอดปะนี่ เดี๋ยวครับเดี๋ยวมาตรงโซนฮิวก่อน ตรงนี้มันจะมีกล่องครับกล่อง drop ฮิว เราต้องเสียสละของบางอย่างไป นี่ไง บันเดดเดี๋ยวจุง โหย ทิ้งอะไรไปดี นี่อันนั้นไม่ใช้ นี่กันหนึ่ง ใช้ได้ใช้ได้ โอเค ได้เวลาลุยครับ อู้ย่อ ติด อ้อ เอ้ยเลือดออก อ๋อ ใจเย็น ดีนะคุณมียาเยอะ เดี๋ยวนะครับเราต้องหาเพื่อนออกไปสักคนหนึ่งครับ ต้องแบบปาร์ตี้ไงแจม ตอนนี้เอาหาน้ำกินก่อน10แล้วเนี่ย โอ้โหทำไงดี ข้างบนรู้สึกว่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่ น่าจะมีเงื่อนงำบางอย่างนี่ โถของกระโปรงเยอะ นม มาเมยแก้อะไรสักอย่างนะครับทำไม่ได้แต่เดี๋ยวโดนก็รู้อีก มันจำเป็นมากเลยครับเนี่ย เมืองนี้เป็นเมืองที่สมบูรณ์ที่สุด อ๋อ เก็บ ตอนนี้ไม่หาน้ำแล้ว จำได้ว่ามีบ่อ น้ำพุอยู่ครับหรือหามัน ตอนนี้ไง งำ อ๋อไม่เจอ เดี๋ยว อะไรอะ ช็อตไม่เอาโปก นี่เสร็จแล้วเราออกไปทางใต้ดินครับ <coughs> ตอนนี้ต้องหาพวก ของฟุงฟิงฟุงฟิงเก็บไว้ก่อน แบบปุ่มอะไรเงี้ยต้องหาปุ่มเก็บไว้ครับ เผื่อโดนกับดักขังที่มีปุ่มออกมา ไป ปัญหาคือไม่มีคนอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ครับ Apple รู้สึกจำเป็น มันก็วิ่งได้แล้ววิ่งเลย ของกินเยอะ โอ้โห ทำไงดีนี่แล้วกัน หุยอ โอ้ยไม่เอานูบนูบ ดาบหินนี่ถือว่า เป็นดาบพิเทพในระดับหนึ่ง เจออีกแล้ว หมดแล้วครับ ในเวลาออกเดินทาง adventure ลุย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  ไปเลย Let it go โอ้โห ใครวะ อย่าไปสนครับอย่าไปสน ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยจบ ไม่มี นี่ครับอ๋อด้านข้างปลอดภัยสุด คือมันจะไม่เจอพวกแบบดักฆ่าด้วยอย่างเงี้ยซอมบี้ก็ไม่เจอครับชิวๆ อ๋อไปเลย อาทิตย์ขึ้นมาดี เราจะเดินหน้าไปทาง เหนือครับเหนือหาก่อน อึ๊บ north เนี่ยนี่ north ไปเลย เอาเผลอกด <laughs> save screenshot เฉย ไปกันเลยครับเราจะออกเดินทาง น้ำนี่ไม่ต้องกลัวมีเรื่อยๆ ยำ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  โอ้โหไม่ท้องเสียด้วยเอ้าไอสัตว์ แม่งแหลกโธ่ มาชมซะหน่อย คนก็ เยอะเยอะอยู่ อะไรอ่ะ อ๋อดอกไม้ เอ้าเผลอกดอีกแล้วจะ save อะไรนักหนาเนี่ย คือผมจะดูทิศกันไม่ใช่อะไรไม่ได้ save เลยหรอก หาถนนอยู่เนี่ยถนนอยู่ไหนวะ เอ้ยเราเดินออกนอกถนนนี่ครับ เดินเข้าถนนมันก็ไปเมืองเรื่อยๆครับเราต้อง adventure เลย ฆ่าบอส giant อะไรเงี้ย เราต้องเดินออกมาเรื่อยๆไปไปไป ระหว่างเดินนี้น่าเบื่อนิดนึงครับ ตัดเลยครับตัดเดี๋ยวถึงไงแล้วมาบอกอีกรอบนึง เอาละครับทุกคนหลังจากเดินมานานเราเจอเป้าหมายบางอย่างครับข้างหน้านี่ครับเป็นสิ่งก่อสร้างครับโอ้โห Stonehenge ปะนี่นี่ครับ ระวังเลยต้องระวัง อาจจะมีอะไรบางอย่างก็ได้ ต้องระวังให้ดี ไม่เห็นมีอะไรเลย โธ่ ไม่มีอะไรเลยเหรอ หรือว่าเป็นแค่จุดเติมน้ำครับเนี่ย ข้างบนนี่อาจจะขึ้นไม่ได้ครับเนี่ย นี่ไง ย่า ฮึบ ฮึยว้า ข้างบนมันมีอะไรไหม ผมจำได้ว่ามันมีกล่องอยู่นะ เฮ้ย กล่องเหรอไหนกล่องวะ โธ่ นั่นนะก็มองมุมนะครับว่าอีกนานมาคุณจะออกป่าไอ้เฮียนี่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมต้องทำใจสบาย ลงลิฟต์ลงลิฟต์ไง มาครับหลังจากเดินมาเนิ่นนานเราไม่ตัดคลิปแล้วครับเราเดินต่อไป ตึ๊ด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  สำหรับคนอยากเล่นนะครับ เข้านี่เว็บนี้ครับ shotbow.net ครับ โฆษณาโฆษณาหน่อย หรืออยากเทปก็เป็นเทปทูครับให้เติมมาเลยครับ 5,000 ของฟูหลอกหลอกหลอก ไหน โหเดินไม่ถึงไหนครับเนี่ย เอาไงว่ายัง <laughs> อีกนานมันเดินออกป่าเฮียนี่ได้ครับ เป็นเฮียที่ทรหดที่สุด ฟุดฟุด เอาวิทยุไปช่องนี้ดีกว่าครับเผื่อมีคนขอ วิทยุวิทยุ ที่ดีที่ดี เมื่อไหร่พ้นจากป่าจังไรนี่ทีนะครับเนี่ย โอ้ว้าครับเป็นเส้นๆอย่างนี้เนี่ย นี่ไงสโตนเฮน โธ่ พอจะเจอครับเนี่ย มีอะไรก็ไม่รู้ลองเดินไปดูก่อน สิ่งอะไรนะมหัศจรรย์ของโลก ไม่ทำไมขาไปก็มาตั้ง อะไรเนี่ย The darkness will take ความมืดจะทำเอ้ย มันจะเอาพวกคุณไปพวกเราไป ใครเนี่ย MB ซิมิชแบอะไรวะ ไหนความมืดวะอ๋อตอนมืดมันจะมีบอสมาเหรอพุชตูมอย่างงี้ปะ ไม่น่าใช่ ย้อนเดี๋ยววะ เออ achievement clear Stonehenge visit เนี่ยแค่นี้ ของไม่มีให้กูเลยเหรอ เดี๋ยวนี่มันโอ้ อ๋อนี่ ได้ ยามี เจอ ไหนวะ ไหนวะ ค่ะโอ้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  โอ้โอ้โห โอ้โห ไม่มืดเลยไม่มากับเดิมเลย เปลี่ยน อี โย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  ตายทีดีวะ ผมว่าตอนคืนต้องมีของมา drop แน่นะครับรอสักแป๊บถึงก็ได้แคมป์มาสักแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวมืดแล้วจะกลับมาชมอีกรอบครับ เฮ้ยไอ้สัตว์นี่มันขัดขวางกูจังเลยเฮียไหนวะ อย่าให้เดือดนะอย่าให้เดือดอยู่ไม่อยู่แป๊บเดียวนี่เกิด โอ้โหโซนปั๊มเวล ปั๊ม PXP mission complete 10ซอมบี้นะเรือไว้มืดแล้วกลับมาชมกันอีกรอบนะครับ ถ้าไม่ตายก่อนนะ เอาละครับโอ้โหมืดแล้วครับ ไงครับยังไงครับ ตอนนี้ไม่ใช่อะไรครับ เหลือจะหมดครับ ฆ่าไปเยอะเวอร์ เราต้องเตรียมพร้อมไม่รู้จะมีของหรือเปล่านะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ซอมบี้นี่ เรื่อยๆครับเนี่ย ใช้ระเบิดฆ่ามัน grenade ตูมโอ้โหไปตายตัว โอ้ ดินกันใหญ่ เอ้ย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 20 ตัวแล้วเนี่ย ได้อาหารมาแล้ว ข้างล่างเป็น spawner ไม่ใช่เลย แล้วมันก็ไม่หมดสักทีผมก็รอของตั้งกล่องอยู่เนี่ย รอต่อไป <laughs> คิดว่าปั๊มเวลครับ เฮ้ย หมดไปแล้วนึง ตรงนี้ก็มืดเหลือเกิน เกิดไปอีกแล้วเกินหาเพื่อมึงแล้ว โอ้ย22 ตัวแล้วเนี่ย หรือว่ามันไม่มีอยู่ครับแต่ผมจำได้ว่าสมัยก่อนสมัยหนุ่มๆเคยมาเล่นเจอมันอยู่ เจอกล่องตั้งอยู่ตรงนั้นนะ ช่างมันครับไปดีกว่าเดินทางในกลางคืนได้บรรยากาศ ไป go มาครับ เราพบกับความมืด darkness ฮ่าฮ่าเราใช้อะไรไปบ้างแล้ว เสริมไปก่อน กันตายกันตาย มาเดินกลางคืนนี้ได้อารมณ์ <coughs> มันได้อารมณ์มันจริงครับแต่มันหลอนๆเนี่ยไม่รู้ <laughs> มันจะมืดขนาดนี้นะ ท้องฟ้านี่สวยงาม เอาแล้วครับเปลี่ยนโซนแล้วครับ เป็น desert ได้แวะเติมน้ำแล้วครับ โอ้ น้ำกูมี3ขวดแล้วเนี่ยมาตายให้มันรู้ไป โซนนี้มีแต่ความแห้งแล้งครับโอ้โหน้ำนี่ต้องสิ่งจะเป็น เห็นว่าแถวนี้จะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นครับบ่อยมาก <coughs> เขาเรียกว่าดักนักท่องเที่ยวครับ หิวโหยไม่มีน้ำแดกดักคิวเอา โคตรลูกตุ๊ดเลยสัสเฮ้ยอะไรวะนั่นอะ โอเอซิสเหรอนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ครับ บ้านนะโอ้ยมีที่แคมป์แล้วเว้ย โอ้ย แคมป์ทหาร เดี๋ยวไปแคมป์ตรงนั้นสักครู่นะครับเข้านี้ก่อน โอ้ยซิดจริงๆด้วย หิวน้ำเข้ามาเติมนี้แล้วกัน ไป <coughs> แคมป์ทหารโหซอมบี้เฝ้าเป็นทหารเลยสัตว์ มา ตัวเดียวจอมพลใช่ไหมต้องโดนคิว โอ้ เอ้ย เอ้ย ไอสัตว์ไอเดือด เอ้ย ข้าวมันกินไม่ได้ครับ <laughs> ต้องไปขาก่อน โธ่ ดีนะมีตรงนี้อีก อะไรอ่ะ <laughs> ดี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  <laughs> ขาดอยู่พอดี โอ้ โอ้ โอ้แต่ละอัน เอาเถอะ ไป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  <coughs> ไปเติมน้ำแล้วออกเดินทางกันต่อครับ เกาะพังหมดแล้วนี่ว่า น่าเก็บมา คำว่านี้นะครับเพียวๆ เดี๋ยว ฮึบชุบ อันไหนจำเป็นบ้างเนี่ย อย่างนี้ต้องเก็บไปก่อนฉุกเฉิน นี่ ไป ทางไหนวะ นอตโอเค อ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนโซนแล้วเหรอ ไม่เอาครับหิมะมันวุ่นวายครับมีแต่อะไรไม่รู้ขาวแมบเลย อันนี้ดีกว่า ชอบใส่ ไปไปไป เพลง Minecraft กับบรรยากาศแถวนี้นี่มันมิกดีจริง อ๋อ เอาหน่อยเอาหน่อย ฮึพิชิต เซิร์ฟนี้ไม่มีคนคุยกันเลยครับเนี่ย น้ำอีกแล้ว ไปเลยครับไปเรื่อย ไปเรื่อยได้ครับแต่หิว <laughs> หิวตายกันแน่ๆเลย โอ้ย งำ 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 แดกแม่งหมดเลย อิ่ม เราต้องหาทางที่มันกระโดดไปค่อยเยอะครับจะได้ไม่ต้องเสียน่องไก่ เหมือนมันพยายามให้เราเปลี่ยนโซนมากเลยนะ โอ้แล้วในแสงอะไรนะ อะไรวะ เอาไปว่าเปลี่ยนก็เปลี่ยน ผู้จอ ตุ่ม แสงอะไรไม่รู้ว่าปริศนา ไหน แสงอะไรนี่ ไม่มีอะไรมั้ง <laughs> ยังไม่เถอะ มา นี่ครับของแท้เหนื่อยสุดแต่มันต้องกระโดดครับดีที่มันเป็นหิมะเป็นสเต็ป นี่ครับเราต้องหาทางที่มันเดินต่อไปได้ แล้วเราจะไม่ต้องเสียอะไรเลย นี่ <laughs> เจ๋งกระโดดได้แล้วนี่นี่นี่ จุ๊บปุ๊บอ๋อ แม่งก็สูงเหลือเกินไอ้สัตว์เพิ่งกินคุกกี้มาด้วย เกิดเลยแอปเปิลแล้ว ไม่ได้แล้วครับ speed เลย ไปเลย อุ้ยเฮ้อเฮ้อฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้อเฮ้อ โอ้ย เขาเฮียมึงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าจ่อกู ถึงแล้วยังอยู่ เฮ้ย เฮ้ย นิดเดียว อะไรวะนั่นน่ะ ต่อต้นไม้ อย่าถึงแล้ว พิชิตเอเวอเรสต์ เย้ เอเวอเรสต์ mission complete not นี่ครับทางลงเป็นอะไรที่ จังไรสุด ตรงนี้ต้องระวังการตกให้ดี โอ้โห ตอนขึ้นนี่มึงอย่าง soft ตอนลงนี่มึงอย่างชันเลยนะสัส อ๋อ เฮ้ย ค่อยลง ตอนขึ้นนี่ยัง ขึ้นแบบชิวๆไม่เสียเลือดแน่นอนแต่ตอนลงนี่ไม่ค่อยไม่ใจ เท่าไหร่ เฮ้ย เอา เงียบทำเหมือนไททันนี่ไททันไททัน เอ้า ไททันไททัน เอาอะไรอะ ทางเหรอทำไม ไททันไททัน นี่ คืออะไรวะ โอ้ยาหิมะ กอยันหิมะเลยสัตว์ เฮ้ยเจอเมืองต่อไปจะได้จบกี่นาทีครับ เร็วๆ โอ้ เฮ้ยน้ำ เอ้ยตกหลุม ชิบหายแล้ว เอ้ย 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 ตกหลุม กับดักกับดัก อะไรอะ ขึ้นตรงไหน ที่ไหนวะ ไอ้สัตว์นี่มันกับดักไหนผ่านโอ้โห ตกหลุม อ๋อมันเป็นหญ้าครับลงหลุมไปชิบหายแน่นอน โอ้ ไก่นี่กับดักกับดักนี่ไง เย้ รอดแล้วเหมืองไม่มี มาครับเราใกล้ความจริงนะครับ ใกล้โซนที่เป็นแบบ hardcore ครับเอาละครับจุดเกาะไม่มีครับอย่างไรครับโอ้โห จุดเกาะไม่มีเลยครับ ถามเราครับ Who is near มีใครอยู่บ้าง มีใครแถวนี้บ้างครับ ช่วยฮิวให้หน่อยครับ ไม่มีเลยครับ <coughs> เอาละครับ ก็ part แรกก็จบกันเท่านี้ครับ ผ่านมา3ทวีปด้วยกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับแบะ